สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเมย์จะชวนทำแกงปลาช่อนหน่อไม้ดองค่ะ ใส่ฟักทองด้วยนะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะง่ายๆเลยไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะทำแกงปลาช่อนหน่อไม้ส้มนะคะ ก็จะมาเริ่มตำเครื่องกันก่อนเนาะ เมย์ใส่ตะไคร้นะคะ เป็นตะไคร้ที่เราหั่นฝอยใส่ตู้เย็นไว้นะใส่ช่องฟิต ใส่หอมแดงค่ะ วันนี้เมย์ใช้เป็นพริกแห้งนะคะ ไม่เยอะเท่านี้พอ จากนั้นเราก็จะมาตำนะคะ เนี่ยในสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่หอพักหรือห้องพักนะคะเราซื้อตะไคร้มาสิบบาท แล้วก็หั่นฝอยใส่ช่องฟิตไว้กินได้จนหมดเลยค่ะไม่ต้องทิ้งเสียดาย หอมแดงนะคะเมย์ก็ใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ พริกแห้งเนี่ยถ้าให้กรอบแบบนี้นะคะก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะตากแห้งแล้วก็มัดให้แน่นใส่ตู้เย็น เขาก็จะกรอบตำง่ายเห็นไหมคะ เมย์ไม่ได้แกงเผ็ดมากนะวันนี้ โอเคได้เครื่องแกงแล้วเราไปแกงกันค่ะ นี่ค่ะผักนะคะก็จะมีใบแมงลักหรือผักอีตู่นะคะ ปลาค่ะเป็นส่วนหัวแล้วก็ส่วนเนื้อปลานะคะเมย์ใส่ตู้เย็นไว้เนาะปลาช่อนเนี่ย แล้วก็หน่อไม้ค่ะเป็นหน่อไม้หน่อไม้ขวดค่ะหน่อไม้ดองที่อัดขวดไว้นะคะ แล้วก็ฟักทองอ่อนค่ะวันนี้ ค่ะแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เมย์ก็จะใส่เครื่องแกงที่เราตำเมื่อสักครู่ลงไปเลยค่ะ เอาน้ำมาล้างครกหน่อยเนาะ น้ำแกงใสๆนะคะแต่จะอร่อยมาก รอให้น้ำแกงเดือดก่อนนะคะ นี่น้ำแกงเราเดือดได้ที่ดีแล้วนะคะเดือดพล่านเลย จากนั้นใส่ปลาลงไปค่ะ เขี่ยให้เขาจมน้ำแล้วยังไม่ต้องคนนะคะปล่อยเขาก่อน แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะเนี่ย พอเขาเดือดแล้วเราก็พลิกด้านนะคะ ปลาเราจะได้สุกทั่วเนาะ ระหว่างรอปลาสุกเมย์ก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ เพราะฟักทองเขาค่อนข้างสุกยากนะคะ หน่อไม้ถ้าเกิดว่าของใครที่เปรี้ยวเยอะนะคะ ก็สามารถไป ต้มไม่หายเปรี้ยวก่อนได้ แต่ว่าของเมย์เขาใหม่ๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ต้มนะคะ แค่ล้างน้ำเดียว เพราะเขายังไม่เปรี้ยวมากเนาะ แต่ถ้าเกิดต้มจนหายเปรี้ยวเลยก็จะไม่ค่อยอร่อยค่ะ ต้องออกเปรี้ยวๆหน่อย ให้เขาจมน้ำนะ เราจะไม่คนเยอะนะคะ เดี๋ยวปลาเราจะเละ แต่ว่าผักเราต้องโดนน้ำเพื่อให้เขาสุก ใส่กับฟักทองอ่อนก็เข้ากันดีค่ะคุณผู้ชม กลิ่นพริกแกงฉุนหอมออกมาเลย ปลาช่อนนี้แม่เอ๋แช่แข็งไว้นะคะ เพราะเราซื้อมาตัวนะเป็นตัวใหญ่เรากินไม่หมดค่ะ ก็แช่ไว้แล้วก็ไปกินต่อไปได้ น้ำแกงน่ากินมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอให้ผักเราสุกนะ ก็จะอร่อยเลยทีนี้ เมย์ขอชิมก่อนนะ เพิ่มน้ำปลาหน่อยนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือนิดนึง เกลือป่นนะ หอมมากๆค่ะ หอมกลิ่นหน่อไม้ดอง เนี่ยค่ะ ช่วงนี้เราก็จะรอให้ฟักทองสุกนะคะ แล้วก็ให้หน่อไม้เขาสุกหน่อยเนาะ เพราะหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ดิบนะคะ เราไม่ได้ลวกไม่ได้ต้มเขาก่อน กำลังเดือดคลักๆๆเลย เนี่ยค่ะ ฟักทองเราก็เริ่มจะเปลี่ยนสีเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ปลาเราเนี่ยสุกแล้ว แล้วก็รอฟักทองอีกสักหน่อย ถ้าปลาเขาสุกไม่ดีเขาจะคาวนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ยิ่งมีส่วนของหัวปลาด้วยเนี่ยเนาะ ปลาช่อนชิ้นสวยๆเลยค่ะ โอเค ทุกอย่างได้ที่แล้วเราก็จะใส่ ใบแมงลักลงไปนะคะ หรือผักอีตู่ของเรานั่นเอง ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่แกงปลาช่อนนะคะ ใส่หน่อไม้ส้มใส่ฟักทองน่ากินไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันเลยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะคุณผู้ชม แกงปลาค่อหน่อไม้ส้มนะคะ ใส่ฟักทอง เป็นแกงที่ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาก็จะอร่อยมากด้วยเนาะ นี่ ฟักทองของเรา ผักเขียวๆเนี่ยค่ะ เท่านี้ก็ได้เมนูแกงปลาที่อร่อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นกับข้าวที่ไม่มีของสดอยู่ในตู้เย็นแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเวลาเราอยากทานตอนไหนเราก็ทำได้เลยค่ะ ไม่ยุ่งยากไม่ได้เสียเวลาเยอะนะคะ แล้วก็ได้เมนูที่เราอร่อยอร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ